สวัสดีครับ คลิปนี้อาจจะยาวกว่าคลิปอื่นๆในช่องนี้นิดนึงนะครับ ในปีที่แล้วก็คือปี หกห้า เป็นปีที่ผมลงทุนในตลาดหุ้นไทยครบ สิบ ปี เป็นปีที่ผมได้ปันผลรวมประมาณ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หรือโดยเฉลี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทต่อวัน สาระสำคัญในคลิปนี้ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์ว่ามีวิธีการลงทุนยังไงบ้างนะครับ บริหารเงิน บริหารพอร์ตยังไง มีกลยุทธ์การซื้อขายยังไง จะมาบอกรายชื่อหุ้นทั้งหมดที่ผมซื้อในปีที่แล้วว่ามีตัวไหนบ้าง สัดส่วนเท่าไหร่ในพอร์ต และมีของแถมในตอนท้าย คือวิธีการเรียกดูข้อมูลปันผลย้อนหลังจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ขอออกตัวก่อนนะครับว่าวิธีการลงทุนของผมไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ผมมีเพื่อนที่ลงทุนมาพร้อมกัน มีต้นทุนชีวิตคล้ายๆกัน แต่ใช้กลยุทธ์ที่ต่างออกไป แล้วก็สามารถทำกำไรได้มากกว่าผมหลายสิบเท่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเล่ามันเป็นเพียงมุมมองจากคนคนหนึ่ง อาจไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนนะครับ ฟังแล้วอันไหนที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวเอง ค่อยเลือกเก็บเอาไปปรับใช้นะครับ มาเริ่มกันเลย ข้อแรก ข้อนี้สำคัญที่สุด เมื่อมีรายได้เข้ามาจะต้องออมบางส่วนเอาไว้ก่อนเสมอ ก็คือออมก่อนใช้จ่าย ไม่ใช่เหลือจากใช้จ่ายแล้วค่อยออม โดยเฉพาะใน สาม ปีแรก อะไรที่ประหยัดได้ให้ประหยัดไว้ก่อนนะครับ สำหรับผมเอง ผมเลือกที่จะขับมอเตอร์ไซค์แทนที่จะซื้อรถยนต์ ผมเลือกเช่าห้องพักเก่าๆ ราคาถูกที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีแอร์ ผมกินอาหารบนห้างไม่เกินสัปดาห์ละครั้ง ไปวิ่งสวนสาธารณะแทนที่จะไปสมัครฟิตเนส ทนแบบนี้อยู่แค่ สาม ปีแรกนะครับ เพื่อสร้างเงินต้นให้ได้มากที่สุด สิ่งที่ผมยอมจ่ายแพงๆในช่วงนั้นคือหนังสือการลงทุน คอร์สการลงทุน และก็ค่าเรียนป.โทเศรษฐศาสตร์ที่ต้องประหยัดแบบนี้เพราะเงินต้นสำคัญมากๆในช่วงแรก และก็เป็นช่วงที่เรามีภาระน้อยกว่าตอนที่เรามีอายุมากขึ้น พอผ่านช่วง สาม ปีแรกไปแล้ว เราจะมีเงินและมีประสบการณ์การลงทุนมากขึ้น สามารถฟุ่มเฟือยได้บ้าง ให้รางวัลตัวเองได้มากขึ้น ข้อต่อจากนี้จะเข้าสู่เรื่องการลงทุนหุ้นแล้วนะครับ ข้อที่สอง เริ่มลงทุนวันนี้เลย ใครยังไม่เปิดพอร์ต ให้ไปเปิดพอร์ตวันนี้ได้เลย สมัยนี้ไม่ต้องใช้เงินสักบาทแล้วนะครับ บางคนชอบอ้างว่ารอให้มีความรู้ก่อนค่อยเริ่ม หลายปีผ่านไปก็ยังไม่ได้เริ่มสักที ยิ่งเริ่มเร็วประสบการณ์ก็ยิ่งเยอะ ซึ่งประสบการณ์เนี่ยหาไม่ได้จากการเรียนทฤษฎีเพียงอย่างเดียวนะครับ ข้อที่สาม ซื้อหุ้น สิบ ตัวขึ้นไป และหุ้นแต่ละตัวควรจะอยู่คนละอุตสาหกรรมกัน เตือนอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัว วิธีที่ผมทำอาจจะไม่เหมาะกับบางคน การซื้อหุ้นหลายตัวจะลด asymmetric risk หรือความเสี่ยงที่ไม่เป็นระบบ หรือแปลง่ายๆว่าเป็นความเสี่ยงจากหุ้นรายตัว อาจารย์ของผมเคยยกตัวอย่างแบบเข้าใจง่ายๆ คือถ้าเราซื้อหุ้นบริษัทขายเสื้อกันฝน พอถึงช่วงฤดูร้อนหรือฤดูหนาว บริษัทอาจจะแย่ ฉะนั้นถ้าต้องการความมั่นคงของรายได้ตลอดทั้งปี เราก็ควรซื้อหุ้นเสื้อกล้าม และหุ้นเสื้อกันหนาวเอาไว้ด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ชีวิตจริงเราบอกไม่ค่อยได้หรอกว่าหุ้นแต่ละตัวจะดีหรือไม่ดีในช่วงไหน เพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงจะทำให้ได้เงินปันผลแต่ละปีค่อนข้างคงที่ อย่างในปีนี้มีหุ้นของผมบางตัวที่จ่ายปันผลน้อยลง แต่ก็มีหุ้นของผมบางตัวที่จ่ายปันผลมากขึ้น โดยสรุปแล้วทำให้ปันผลโดยรวมทั้งปียังคงโตได้อยู่ ข้อที่สี่ ทำ list หุ้นที่เราอยากถือยาว ในตลาดหุ้นไทยมีหุ้นอยู่ แปดร้อย กว่าตัว เราจะคัดบริษัท top ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราคิดว่าดีที่สุดมาเก็บเอาไว้ รอจังหวะดีๆค่อยซื้อ สำหรับผมหุ้นใน list นี้จะมี สอง กลุ่มนะครับ คือ หนึ่ง หุ้น Cash Cow คือหุ้นที่จ่ายปันผลสูง สินค้าที่ขายอาจจะอยู่ในจุดอิ่มตัวแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาด สามารถทำยอดขายได้เรื่อยๆ ส่วนใหญ่มักจะมีหนี้สินน้อย หุ้นกลุ่มนี้จะช่วยดึงปันผลของทั้งพอร์ตให้สูงขึ้น เช่นหุ้นกลุ่มสื่อสาร ร้านอาหารบางตัว โรงไฟฟ้า น้ำประปา สินค้าอุปโภคบริโภค กลุ่มที่สอง คือหุ้นเติบโต กลุ่มนี้มักจะปันผลน้อยไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ แต่มีอัตราการเติบโตของรายได้สูง มีโอกาสได้กำไรเยอะ แต่ก็มีโอกาสขาดทุนได้เช่นกัน ถ้าบริษัทไม่โตอย่างที่คาดหวัง ข้อที่ห้า การหาจังหวะซื้อ อันนี้ผมยอมรับว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีมาก และพยายามพัฒนาอยู่นะครับ ตอนนี้กฎเดียวที่ผมใช้คือไม่ซื้อเวลาที่ อาร์ เอส ไอ เกิน เจ็ดสิบ ใน Time Frame Day และ Week และจากการสังเกตนะครับ พบว่าจังหวะเข้าซื้อที่ดีที่สุดคือวันที่ตลาดแพนิคมากๆ มีข่าวร้ายเต็มไปหมด จนเราไม่กล้าซื้อ อย่างช่วงที่หุ้นตกตอนโควิดเนี่ย เป็นช่วงที่ผมได้กำไรเยอะสุดตั้งแต่ลงทุนมา มีหุ้นตัวหนึ่งกำไรหนึ่งเด้ง ภายในเวลาไม่ถึงหกเดือน ฉะนั้นช่วงเวลาที่ตลาดแพนิคให้ฝึกสติอย่าไปกลัวนะครับ ข้อที่หก พอเราถือหุ้นไปสักพัก จะมีช่วงเวลาที่ตลาดให้รางวัลกับเรานะครับ หุ้นที่เราถือจะขึ้นเยอะ เป้าหมายของผมคือการต้องการเงินปันผลใช่ไหมครับ แต่ถ้าหุ้นขึ้นเยอะๆ เช่นหุ้นตัวหนึ่งมีปันผล สามเปอร์เซ็นต์ แต่มีปีหนึ่งตลาดให้รางวัลเรานะครับ หุ้นตัวนี้ราคาขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้กำไรมาเท่ากับปันผล สิบ ปี ผมจะขายส่วนที่กำไรออกมาก่อน แล้วเอาเงินที่ได้ไปซื้อหุ้นปันผลตัวอื่น จะทำให้ได้ปันผลมากขึ้นในปีถัดไปข้อที่เจ็ด ทำ Dividend Journal อันนี้ดีมากๆนะครับ ช่วยให้ผมมีความสุขในการถือหุ้นได้มากๆ วิธีการคือให้เราจดบันทึกลงในสมุดหรือใน Excel หรือใน Google Sheet ว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะได้ปันผลกี่บาท วิธีจดก็ตามนี้เลยนะครับ จดชื่อหุ้น จดจำนวนหุ้นที่เราซื้อ ปันผลต่อปีหักภาษีแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาปันผลทุกตัวมารวมกันนะครับ การจดปันผลแบบนี้จะทำให้เราโฟกัสไปที่ปันผล แทนที่จะโฟกัสไปที่ความผันผวนของราคาหุ้น อันนี้ก็เป็นหุ้นทั้งหมดที่จ่ายปันผลให้ผมเมื่อปีที่แล้ว เปอร์เซ็นต์นี้คือเปอร์เซ็นต์ปันผลที่ได้จากหุ้นตัวนี้เทียบกับปันผลรวมที่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ตามที่บอกไปนะครับ ซื้อหุ้นมากกว่า สิบ ตัว มีกลุ่ม Cash Cow นะครับ เช่น Advance เอ็ม เค Suki โรงไฟฟ้า Macยีน Sabina มีกลุ่ม Growth นะครับ มีปันผลน้อย เช่น ซี พี เอ็น นะครับ ตัวไหนราคาขึ้นเกินปันผล สิบ ปี ก็แบ่งขายออกมา ช่วงไหนตลาดตกเยอะก็ซื้อเพิ่ม ต่อไปนี้เป็นของแถมนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มลงทุนแล้วยังขอเอกสารสรุปปันผลย้อนหลังไม่เป็นเนี่ยให้ทำตามนี้ได้เลยนะครับ เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วเลือกตรงสามขีดที่มุมซ้ายบน เลือกบริการ เลือกบริการสำหรับนักลงทุน แล้วสมัครใช้บริการ Investor Portal พอสมัครเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ระบบได้ บริการนี้เราจะสามารถขอดูปันผลรวมในแต่ละปีได้ เราจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์ไปยื่นภาษีกับสรรพากรได้ เรื่องของเครดิตภาษีก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ลองไปศึกษาดูนะ ผมเคยเจอโบรกเกอร์หลายคนบอกว่าไม่ต้องยื่นภาษีตรงนี้ โชคดีที่ผมไม่เชื่อนะครับ ผมเองเนี่ยยื่นเครดิตภาษีปันผลมาหลายปีแล้ว ได้เงินภาษีคืนมารวมๆหลักแสนนะครับ ถ้าไม่สนใจเรื่องนี้ก็น่าเสียดายแย่เลย สำหรับปันผลในปี หกหก ปีนี้นะครับ มากกว่าเดิมแน่นอน แต่ผมจะขอร้อยครบปีก่อนค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ แล้วถ้าผมได้บทเรียนอะไรดีๆเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมาอัปเดตในโอกาสหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง New High ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ